เดือนสิบคอย ลมบอยวอยพัดวอนวีวอน เห็นห่วงเขาปิวสะลอนเป็นตาอ่อนซ้อนเขาเขียวงามตา แต่น้องนี่เหงา อมความเศร้าอยู่ห่มคอหัวนา คิดหอดคำไอสัญญา เคยเว้าว่า สิมาขอแต่ง <laughs> ใครก็ไม่ดิ้นหูเดติคันไม่ดิ้นหูเจ็บ แบกจกแบกสวนไป หลัวนำทางนาว่าซั่น มาเขาเราเรื่องแท้เรื่องว่าเบิ่งหุ่นพูน เรื่องโอ้ยห้อยเรื่องปันคำเนาะ ทุ่งนาค่อยบ่แม่นสีเขียวอุ้มหุ่มเราได้ปะเนี่ย เป็นทุ่งนาสีทองแล้ว เรื่องไหวเอาแทเอาว่าเขาดอจีน เรื่องแล้ว บ่ได้มานา สี่ห้ามือหกมือเจ็ดมือ มามือนี้ละป๊าดเถอะพี่น้องเรื่องคักเรื่องแน่ ว่ามานานั้น สิมาเป้งนำสิมาหลัวนำทิมว่าซั่น เขานั้นก็สิแก้แล้วว่าไปดิ ป๊าดเถอะมันละบ่แม่นแล้วเขาในเรื่องโอ้ยห้อยเต็มทุ่งนาเบิดแล้วพี่น้อง เอา ก่อนอื่นกันสิทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนก่อน มื้อนี้ยายวิไลมังม่วนสิพา เพื่อนๆ ทุกทุกท่านทุกทุกคน มาเบิ่งมาชม ทุ่งนา นาปีนี้สิฮอดหัวปีเด้ เขานาหม้อสิได้กินข้าวเมาแล้วเด้อ ผู้ใดอยากกินข้าวเมานะ จองใหญ่วิไลมักม่วนมาได้เลย แบกจกแบกสวนไป หลัวนำทางนาว่าซั่น มาเขาเราเรื่องแท้เรื่องว่าเบิ่งหุ่นพูน เรื่องโอ้ยห้อยเรื่องปันคำเนาะ ทุ่งนาค่อยบ่แม่นสีเขียวอุ้มหุ่มเราได้ปะเนี่ย เป็นทุ่งนาสีทองแล้ว ทองทุ่งนาสีทอง พูนทางใต้ก็คือกัน แบกสวนเลาะทุ่งนาว่า สิไปหลัวนำทางนา เขามันสิแก้สิแค้นน้ำนมแล้วฮู้ว่าซั่น มาแล้วบ่แม่นดอกจีนนี่เนาะดอกก็ดอกแท้ดอกว่า เกินสหายเนาะปีไก่ ใส่ข้าวปี ข้าวปีนั่นก็ป๊าดทั่วปีแท้ปีว่า จนเพิ่น ลิ้นบุญทัดล่วงเราก็ยังได้เกี่ยวพี่น้อง <laughs> โอ้ยปีนี้เป็นแนวใดปะเนี่ย มีปีนึงเนาะบ่แม่นปีนึงก็ปีนึงสิแล้วก้อนหมู่ว่ะ ก็คิดในใจอยู่หรอกว่า ว่าปีหน้านี่สิใส่ข้าวดอ บ่สินะ เพราะว่าปีไก่มันใส่ข้าวปีเนาะข้าวปีแล้วป๊าดโถ ผู้เพิ่นมีงัวมีควายก็ว่าโอ้ยเนาะใหญ่วิไลสภา มาใส่ข้าวปี คือบ่ใส่ข้าวดอกคือเพิ่นแด้ว่าซั่น มาใส่ข้าวปีแล้วเขาสิปล่อยงัวเขาสิปล่อยควายก็บ่ได้ปล่อยงัวปล่อยควายว่าซั่น เด้อปีนี้พี่น้องเอ๋ย ยายวิไลใส่ข้าวดอแล้ว พู้นนะทางนั้น ทางเขียวๆมัน นาเอ้ยน้องยายวิไลนี่แหละแต่ว่า เพิ่นใส่ ข้าวหอมเซโน อันนั้นมันจะเป็นข้าวกลาง ข้าวปีแท้กับบ่แม่นคันข้าวปีมันใหญ่วิไลเซอแต่ ปีไก่จมคนเบาเฮาหลายกัด คือเห็นเจ้าเพิ่นจะโตได้เนาะเพิ่นว่า เซอข้าวปีนะค่อยบ่ได้ปล่อยงัวปล่อยควายง่ายเจ้าก็ซอกเซอข้าวดอแด่เอาข้าวดอมาเซอน้ำเพิ่นแด่ว่าซั่น ผู้ใดก็ว่าเซอข้าวหอมเซโนข้าวหอมเซโน เด้ ปีนี้เห็นบ่ค่อย ค่อยเซอข้าวดอจีน ข้าวดอจีนนี่งามคักงามแน่ เรื่องคือทองเรื่องคือคำแท้ๆเลยพี่น้อง อู้น สิไปเป้งน้ำเลาะเป้งน้ำก่อน เฮาเดาบ่มีก็ บ่เป้งเฮาเดามีก็สิเป้งสิขวด เกินสว่ายามมีก็มีโพดมีเรือ สิได้เกี่ยวเข้าดอกจีนแล้วก็ยังว่า ยังนำไหลลวดๆอยู่เพราะว่าพายุเข้าแด่เนาะ มา สิพาไปเลาะเบิ่งทางใต้ตั้งแต่ใต้จนฮอดเหนือ เลาะไปเบิ่งนำกันเด้อแดดก็ฮ้อนฮ้อนเข้าจนเรื่องแล้ว นำก็ยังว่าไหลลิดๆอยู่ เขาดอกจีนนี่ก็ดอกแท้ๆเด้ มึงนี้นำทางนาน นำทางนานมันก็บ่มีแล้วนะแต่ว่าฝนก็ตกมาแท้เอาว่าน้ำไหลลิดลิดอยู่ เป้งก็สิเป้งไปขวแนวใดก็สิไปขวแนวใดสิเจ้า มึงนี่ แนวนี้แหละยามฝนเนาะ พายุเข้า น้ำเฮานาก็ยังว่า เป็นเบิ่งเบิ่งอยู่เฮ็ดแนวใดว่าสิได้เกี่ยวเข้าแล้วว่าซั่น โอ้ยพี่น้องเฮ้ย เรื่องดีเรื่องงาม เอ้าซูมภาพดึงภาพให้เบิ่งม่อๆก่อน ทางเขียวๆนั่นแม่นข้าวหอมเซโน เด้ เหลืองๆเอ้ยห้วยนี่แม่น ข้าวดอกจีน งามแท้ๆดิ เรื่องอ้วยห้วยฮอดหัวปี ฮอดก้อนก็สิได้กินข้าวมาก้อนละเด้อ ยายวิไลสิได้กินข้าวมาก้อนหมู่ละเด้อปีนี้เด้อ ปีกายคิดใส่ข้าวปีแล้วบ่ได้กินข้าวมา น้ำเพิ่นก้อนหมู่ ได้กินละ จนว่าบุญธาตุหลวงเพิ่นลิ้นบุญธาตุหลวงแล้ว ยายวิไลจังได้เกี่ยวเขาเขาแม่นข้าวปีเด้ เรื่องไปเบิดทุกหม่องทุกบ่อนทุกจอกทุกแจ้แท้ๆเลยเด้บัดเนี่ย เป็นแนวใดบัดเนี่ย ยามหนึ่งยามใดยามหนึ่งปีใดปีหนึ่งแหละ ค่อยสิได้เกี่ยวเข้าก้อนหมู่คิดอยู่ในใจดอกว่า เพราะว่าผู้เพิ่นมีงัวมีควายเพิ่นเว้าว่า คันเซอก็เซอข้าวโดเด้เพิ่นเซอก็เซอน้ำเพิ่นเด้ว่าซั่น อ้าวพี่น้องเอ้ยก็ตามเตมักเลยเนาะ ตามเตนาเฮาก็บ่แม่นตามเตมักหรอก คันว่านาค่อยทึก กับข้าวดอค่อยก็สิเซอข้าวดอ คันว่านาเจ้าทึก ข้าวปีก็ต้องใส่ข้าวปีเนาะ มันก็บ่คือกันดิ ดินนามันก็บ่คือกันนะแต่ว่าดินนาค่อยนะมันจะเป็น ดินแบบว่าเป็นเพิ่นเอิ้นว่าดินน้ำคำพี่น้อง ดินน้ำเหลืองๆเป็นคือน้ำขี้เมี่ยงนะ อันว่าพี่น้องฮู้ว่า สิเอาเข้าหยังใส่มันจังทึกหรือว่า สิเอาปุ๋ยบ่สิเอายาหยังมาแก้ว่า บ่ให้มันเป็นดินน้ำคำบ่ให้มันเป็นดินเหนียวนะ การแนะนำยายวิไลมังม่อนมาได้เด้อ เพราะว่าบ่ฮู้วิธีแก้เพราะว่าแต่ปีแต่ละปีเนาะ แต่ละปีหั้น เวลาไถนาไถนาคาดนา ดินก็จะออกเหนียวเหนียว เหนียวแท้เหนียวว่าแหละก่อนขี้ไถนี่บ่บ่มีว่าสิเละสิเปื่อย แล้วก็ปลูกไป ซื่อๆแหละ แล้วก็ได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองไปในนี้แหละ เพราะว่าไถแล้วมันมื่นมัน มันเป็นดินยับมันเป็นดินเหนียว ดินน้ำคำดินน้ำคำดินเหลืองๆนะ ถ้าว่าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องท่านใดฮู้ว่า สิเฮ็ดวิธีใดแก้ไข ว่าดินน้ำคำดินเหนียวๆ แบบนาใหญ่วิไลนี่แล้วค่ะ คอมเมนต์บอกมาเด้อว่า สิเฮ็ดวิธีใดสิแก้แนวใด เอาสิดึงภาพข้างเบิ่งมอๆอีกเติมพี่น้อง นี่เด้ข้าวดอจีน ห่วงมันก็สิเป็นประมาณนี้ ห่วงใหญ่ ห่วงใหญ่แต่ว่าห่วงสั้น ข้าวดอจีน ถ้าว่าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องผู้ใดฮู้ ว่าดินนา ดินเป็นน้ำคำ เป็นน้ำสีเหลืองๆเป็นน้ำขี้เมี่ยงนะมีวิธีใดแก้ แต่ซอยแนะนำบอกใหญ่วิไลมักม่วนมาคอมเมนต์มาได้เด้อดินนาค่อย มันเป็นดินแบบดินน้ำคำเพิ่นเอิ้นว่าดินน้ำคำหรือว่าดินมันเป็นดินขี้เมี่ยงนะ ก็สิเป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอาสิดึงภาพให้เบิ่งมอๆมันจะเป็น สีเหลืองๆแบบนี้คือกับน้ำขี้เมี่ยง เหลืองๆเพิ่นว่าเอิ้นว่าดินน้ำคำว่าซั่น แล้วแต่ว่าเขาก็งามอยู่แต่ เวลาไถเนาะเวลาไถเวลาคาบนั่น มันจะบ่เปื่อยมันจะบ่เละ มันจะเป็นดินแข็งดินเหนียว เอาส่วนมาลัวนำทางนามาเป้งนำทางนาว่าซั่น มาแล้วเขาจนว่าเรื่องเอิ่มเสื่อมแล้วเรื่องโอ้ยห้วยเต็มทุ่งนาแล้ว เขาดอยจีน เรื่องโอ้ยห้วยมอสิพอเกี้ยวแล้วเป็นแนวใดปะเนี่ย เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่น ใส่ข้าวดอ แล้วเพิ่นมีงัวมีควาย แล้วเว้าให้ยายวิไลว่า โอ้ยยายวิไลเจ้าคือว่า บ่ใส่ข้าวดอคือหมู่ว่าซั่นใส่ข้าวปี เกี้ยวก็เกี้ยวละค่อยสิปล่อยงัวปล่อยควายก็บ่ได้ปล่อยว่าซั่น จนว่าบุญธาตุหลวงแล้ว เจ้ายังได้เกี้ยวว่าซั่นโอ้ยปีนี้เป็นแนวใดเพิ่นเนี่ย สิได้ชื่นชมยายวิไลเลยนะโอ้ยเพิ่นได้กินข้าวเบิ่งหัวปีแล้ว เพิ่นได้เกี่ยวข้าวหัวปีแล้วสิว่าเลยนะโอ้ยสะอ่อนให้ สะอ่อนให้ สิฮ้องเพลงให้ฟังก่อนสะอ่อนหมกสะอ่อนเจ้าสิได้กินข้าวเม่อ ม่วนบ่ม่วนกะอดฟังนำกันเด้อ เดือนสิบคอยลมบอยบอยพัดวอนวีวอน เห็นห่วงเขาปิวสะลอนเป็นตาอ่อนซ้อนเขาเขียวงามตา แต่น้องนี่เหงา อมความเศร้าอยู่ห่มคอหัวนา คิดหอดคำไอสัญญาเคยเว้าว่า สิมาขอ แต่ง <laughs> ใครก็ไม่ดิ้นหูเด้อติคันไม่ดิ้นหูเจ็บก็พี่น้อง เสียงลำบ่ม่วนเสียงเพลงบ่ม่วนกัด พอฟังได้ เอามาฮอนี้ สิขอจบคลิปนี้ลงคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ให้ใหญ่วิไลมักม่วนคนนี้เด้อเพื่อเป็นกำลังเฮียงใจ ค่อยนี้ สู้ๆแล้วก็เฮ็ดคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกทุกคนได้เบิ่งได้ชมอีก พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี บาย